นะครับอร่อยทั่วไทยอร่อยไก่ทั่วโลกฉลากข้าวกล่องอย่าลืมนะครับสั่งซื้อในที่แล้วอย่าลืมฉลากข้าวกล่องที่เขียนว่าหรือ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ อันนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับ อีก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงเวลาทำการแสดง
สนใจที่ตู้ปนแปดนะครับปนสอง
ช่วงนี้กำลังจะ check sound นะครับ
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์แจกของทุกทุกวันอาจารย์ดนตรีเพลงมา
ข้าวอะไรหนู นี่ครับ
ทดสอบ ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีการบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮา
โอ้ยบุรีมีบทบุญวาสนาได้ร้องเพลงไอ้
โอ้โหครับเบิ่ง เปิดกำลังล่างรวยๆกันมากครับเห็นไหมครับคุณครับ ทางขึ้นเขาด้วยครับนะครับนะครับทางขึ้นเขานะครับ คุณครับกำลังลังขึ้นมาครับ ย่างขึ้นมานี่ประมาณ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ กิโลหรือว่ากิโลกว่าๆครับพี่น้อง
กันตั้งโดน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลแล้วไป
อ่าพี่น้องไปเบิ้งข้างหน้า
มีอยู่กินจังใด และด้วยความคิดฮอด บ่ได้พ่อหน้ากัน อ้ายนั้นก็ยังคือเก่า
แม่แอมเต็มเลยครับแน่นหนานะครับ
แต่ว่าทางเจ้า
สนาม
มีแล้ว
กำลังลังขึ้นมาอีกครับ
คนนอนกอด อยู่ห่างไกลกัน มันพอปานคนตาบอด
นี่ครับพี่น้อง
คิดฮอดตลอดก่อนเคยพอดหักสองหัวเจ้าโห ในน้ำของผู้บ่าวเก่า ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอบคุณนะครับอาจารย์นักดนตรีทุกท่านเลย ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมาก สาธุสาธุ ครับกับผมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ นะครับก็จะได้เรียนเชิญ ผู้นำนะครับใน ตำบลห้วยสีเสียดแล้วก็ มาจากหลายที่นะครับหลายท่านด้วยกัน ครับกับผมก็ขอเรียนเชิญ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านนามุนตุนนะครับท่าน สุริยันเกตทองมานะครับเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับอยู่ในโซนนี้ นะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุริยันเกตทองมาขึ้นบนเวที
ไปแม่แม่ไปเลยครับ
ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่บุญล้วนเย็นสถิตผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านใหม่สีชมพู เอาสวดให้ผู้ใหญ่นะครับ
เริ่มแย่แล้วครับพี่น้องเริ่มแย่กันแล้วครับ
กับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามพันนะครับสามพันกว่ากว่า
ศักดิ์ชัยสาริพานะครับ ผู้ใหญ่บ้านนาหนองทุ่มหมู่ที่แปด สำหรับหมู่ที่หกนะครับทำไมไม่ไม่เชิญเพราะว่าตอนนี้นะครับท่านก็เกษียณอายุราชการรอรับการเลือกตั้งอยู่ นะครับ ก็ผมขอเรียนเชิญนะครับท่านกำนันเด่นชัยแถลงกัน กำนันตำบลห้วยเสียดของพวกเรา ก็ผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่กิจชัยพุทธพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านทรัพย์เจริญหมู่ที่สองเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่
เริ่มแย่เริ่มล้นแล้วครับล้นมาถึงศาลาแล้วครับอ้าวเก็บแล้วนะครับ
พรชัยผลสนองผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อ่า อ้าวทำงานอ้าว
บ้านน้ำพุพัฒนา
เออรู้จักทำหน้าที่ด้วยเออโอเคดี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 เอา
ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บรรพชิตนะครับ สอนแสงผู้ใหญ่บ้าน
เอาพี่น้อง
บ้านบำเพ็ญห้านะครับขึ้นบนเวที
พาพี่น้องไปเบิ้งครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง ทางขึ้นเขานะครับ ตอนนี้นี่ครับ
ครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เพิ่นสิวนขึ้นมาทางนี้นะครับพี่น้องวนขึ้นมาหลังมาถึงหน้าเวทีเลยนะครับ
พันตำรวจโท อิสรพงศ์นะครับวงศาสารวัตรป้องกันและปราบปรามนะครับสบภูหลวงขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ
ถึงลานเพลินของเรานะครับ นี่ครับพี่น้อง เราจะเดินลงไปดูข้างล่างอีกรอบนึงนะครับ
ผมขอเรียนเชิญ อดีตกำนันนะครับตำบลห้วยเสียดประธานจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังทำการ ทำพิธีการพิธีเปิดครับ
นายธนพงษ์นามกัญญานะครับอดีตกำนันตำบลห้วยเสียดเรียนเชิญบนเวที
โอ้ ยางลงเขาได้เบรกไว้ครับพี่น้อง
ผมขอเรียนเชิญนะครับ
ถึงกับได้เบรกไว้เลยครับเอาหุ่นผู้เบรกบ่อยู่ครับแล่นรัวๆลงไปครับ
ปลัดอาวุโส อำเภอภูกระดึง ท่านปวานิชนะครับศรีบุรินทร์ขึ้นบนเวที
อืม
ผมขอเรียนเชิญสจนะครับใจเพชรนะครับจันเขียว สจเขตหนึ่งอำเภอภูกระดึงขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ เอาสวดๆให้ปออาวุโสนะครับคนเคยมาอยู่อำเภอหลวงนะครับ
นี่นะครับ
ผมขอเรียนเชิญนะครับสจยงยุทธนะครับอิสนามสจ
คุณครับเวทีเฮ้าครับพี่น้อง อันนี้ขึ้นนี้จะปีนขึ้นเขานะครับนี่ครับปีนขึ้นเลยครับ
อำเภอภูหลวงนะครับก็ท่านผู้ใหญ่ พรทวีศรีเมืองผู้ใหญ่บ้านนาแปน
เอฟซีกำลังหลั่งไหลขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง
เรียนเชิญเลยครับ อำเภอภูกระดึงนะครับ
ตอนนี้ ได้ยินแล้วนะครับฟังฟังทางประตูขึ้นเนี่ยครับฟังทางขึ้นมาเนี่ยได้ยินแล้วครับแย่กันแล้วครับ
ครับตอนนี้นะครับเป็นเกียรติกับทาง
เริ่มแย่กันแล้วนะครับ
บ้าน นามนตุนบ้านใหม่สีชมพูบ้านนาหนองทุ่มบ้านนาเจริญนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับชรบทุกท่านเลยนะครับอปพลด้วยนะครับเรียนเชิญบนเวทีเลย
กำลังยางขึ้นมาบ่ขาดสายเลยพี่น้อง แต่ว่าพื้นที่ข้างบนนะครับเต็มแล้วนะครับ
ครับที่ลืมไม่ได้นะครับนั่นก็คือท่านอดีตสสนะครับ
เหลือแต่ที่ย้ำบอกกันครับพี่นี่ครับเริ่มแย่แล้วครับผมมา
นันทนาปิ่นสุวรรณ
เริ่มทำการแสดงนี่แย่กันแน่นอนครับ
ประธานเปิดงานในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญขึ้นบนเวที
ขึ้นลงทางเดียวนะครับ
เรียนเชิญนะครับ
สำหรับงานวันนี้ <laughs> ขึ้นลงได้ทางเดียวนะครับนะ
อปพรทุกท่านนะครับเรียนเชิญ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
โอ้ยบอกให้พ่อแสง